โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ ชุดนี้ก็ถือเป็นชุดรับขวัญอีกหนึ่งเซต นี่ให้กับเจ้า X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ เรียกว่ามาเท่าไหร่ขายเท่ามีขายเท่าไหร่ก็ ไม่พอ อ่าแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าคิวจะรวดเร็วขึ้นนะ ส่งมอบรถนี่จะรวดเร็วขึ้นใครที่นอนกอดใบจองอยู่ก็ทำใจดีๆไว้เดี๋ยวได้แน่นอนนะครับ คันนี้เจ้าของเป็นหนุ่มจากประเทศลาดพร้าวเรียกว่าได้มาแบบงงๆ ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ นี่เลย สีเทาลัมโบ ก็จะดูเรียบร้อยเรียบร้อยดูแบบอ่าสปอร์ตสปอร์ตหน่อยๆ อ้าวสำหรับชุดรับขวัญคันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกจัดใส่อะไรบ้างและมีความจำเป็นนะครับ อะไรที่ถือว่าจะเป็นสิ่งป้องกันให้กับรถของเขาได้บ้าง มีไล่เรียงกันนิดนึงอ่ะพี่ก็ ปิดไฟที่หัวกัน อ่าโอเค ชุดแรกก่อนเลย ด้านนี้ก่อน หน้าก่อน นะครับวัยรุ่น upside down มีแล้วนะครับ ก็จะดูหล่อดูหรูขึ้นมา สองสาม เบอร์ สองสาม เวลเลยทีเดียวนะครับ การ์ดโช้ค ยางการ์ดยางหุ้มโช้ค Kriega นะครับ ช่วยป้องกันฝุ่นดินหินทรายที่จะมาทำร้ายในส่วนของตัวกระบอกโช้คซึ่งมันเป็นลักษณะ upside down นะครับ แล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของซีลโช้คได้ด้วยนี่ฮะ ติดตั้งง่ายนะครับ สามารถเอาไปแล้วก็เป็นพุ่ม เพราะว่าตัวอุปกรณ์ของเขาที่เขาให้ไปเนี่ยทำได้เองนะครับ ตัว cable tie ที่ให้ไปก็จะเป็น cable tie ตัวตัวยาวสุดหนาสุดนั่นเอง ตั้งแล้วประมาณนี้เลยนะครับ ถัดมาครับการ์ดหม้อน้ำอ่าก็เป็นสิ่งจำเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับ ก็เป็นงานของ SRC โอเค นะครับ ไล่มาครับก็ข้างบนชุดนี้นะครับ ก็เป็นชุด แครชบาร์ งานของ SRC ไม่ต้องคุยกันเยอะนะครับ พูดถึงเรื่องของอ่าเรียกว่าคุณภาพมาตรฐานงานของ SRC นะครับ รอยช่องรอยเชื่อม วัสดุพื้นผิวชุด อ่าเขาเรียกอะไรชุดอ่าชุด การออกแบบและขนาดท่อของเขาเนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานส่งออกเลยทีเดียว ประกับ ชิ้นนี้นะครับจะให้ประกับกันสไลด์มานะครับ ให้มาหนึ่งคู่ข้างละหนึ่งตัวนะครับ แต่ เคสนี้ลูกค้า สั่งเพิ่มเติมนะครับ ก็โดยปกติเวลาติดตั้งประกับกันสไลด์เราจะใส่ไว้ตรงนี้นะครับ แต่นี่ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมตรงนี้ได้แบบนี้เลย อ่าเมื่อมี แครชบาร์ แล้วเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าคันนี้เน้นเดินทางเป็นหลักนะ ก็มีชุดที่วางแก้วของ PANTHER ที่เรียกว่าเป็นตัวหนาแล้วก็สามารถที่จะยืดขนาดใส่ก้นแก้วเยติได้แบบนี้ นะครับปุบปั๊บ อ่าที่สำคัญคือเขามีลูกเล่นหน่อยๆนะ ในส่วนของชุดที่วางแก้วตัวนี้ใส่ถ่านนาฬิกาปึ๊บนี่ดึงออกมาครับ ยังอยู่ไหมถ่านนาฬิกาอยู่สองก้อนมาเฮ้ยตัวนะ ตัวนะ
อยู่ข้างในมา
อ่ะหยุดก่อนหยุดก่อน อ่ะนะครับใช้ถ่านนาฬิกานะครับตัวนี้เบอร์มองไม่เห็นพี่ก้องเบอร์แล้ว <laughs> อ่ะ
เบอร์ซี
สามป่ะ
ซี อาร์ สองศูนย์สามสองครับ
ซี อาร์ สองศูนย์สามสองนะครับอันนี้เป็นงานสามารถซื้อไซส์นี้จากเซเว่นได้นะครับอ่าถามว่าใส่ใส่ถ่านนาฬิกาทำไม ใส่เพื่ออะไรนะเป็นลูกเล่นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนิดหน่อย ปึ๊บนะครับ อ่ะกดห้าวิ ไฟก็จะมานะครับเปลี่ยนสีเป็นสีแดงสีเหลืองไอ้สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวนี่นะครับใส่ขวดน้ำไปมันก็จะเรืองแสงเรืองแสงนะถามว่ามีไฟไว้ทำไมไม่รู้ <laughs> มันเท่ดีนะครับมันเท่ดีใส่แล้วมันก็ดูมีอะไรขึ้นมานั่นเองแต่ตัวนี้หนานะวัสดุหนาแล้วก็ถือว่าแข็งแรงเลยทีเดียว clamp lock ที่ให้มาเป็น clamp lock ตัวหนาน็อตที่ให้มาเป็นน็อตอย่างดีครับผม ถัดมา ตีนเป็ดงานเป็นงานของ SRC แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าตีนเป็ดงานของ SRC เนี่ยเขาจะมีแต่สีเงินนะครับอ่าลูกค้าสั่งพิเศษให้ทำสีพาวเดอร์โค้ทสีดำให้หน่อยจัดให้ตามคำร้องเรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยเมื่อติดตีนเป็ดแล้วก็จะทำให้จอดรถได้ง่ายขึ้นนั่นเองกว้างขึ้น อ่ะแล้วก็มาที่ชุดพระเอกของงานในวันนี้นะครับก็คือชุดไฟสปอตไลท์นะซ่อนไว้ไหนเนี่ยโอ้อยู่นี่ นะครับชุดไฟสปอตไลท์งานนี้เป็นงานของ อ่า PIAA นะครับลูกค้าเลือกใช้ของ PIAA เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ดับเบิลยู แอล W W W
ดับเบิลยู แอล ห้าสามศูนย์
W ดับเบิลยู แอล พี นะ แอล พี ดับเบิลยู ห้าสามศูนย์ อ่าเดี๋ยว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 ไม่ลืมอ่ะ โอ้ตายแล้วลืมรหัสนี่ แอล พี ดับเบิลยู ห้าสามศูนย์ โอเคเราเคยทำรีวิวเจาะลึกกันไปแล้วสำหรับชุดนี้นะครับที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม ชุดสวิตช์ก่อนดูสวิตช์เขาก่อนนะครับสวิตช์จะเป็นสวิตช์แบบอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับดูพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้เลยให้มาด้วยให้มาด้วยเลยในเซตของเขานะครับแล้วก็จะมีตัวขายึด clamp ตัวนี้ฮะ อ่า clamp ตัวนี้เนี่ยอ่าเราติดตั้งให้เป็นบริเวณใกล้กับตัวอ่าสวิตช์ประกับมากที่สุดนะครับเวลาติดตั้งเนี่ยถ้าเพื่อนสั่งไปติดตั้งกันเองเนี่ยก็ อย่าลืมที่จะเอาตัวประกับตัวนี้ฮะปั๊มลมปั๊มเบรกเนี่ยนะครับตัวกระปุกน้ำมันเบรกเนี่ยถอดประกับแล้วก็เอากระปุกออกก่อนนะแล้วก็ใส่ตัวตัว clamp lock นี้เข้าไปนะ เพราะมันดูเหมือนจะใส่ไม่ได้ถ้าสมมติเราไม่เอากระปุกออกนะครับเปิดไฟบริเวณนี้ครับ อ่าเดี๋ยวผมลองทดลองแสงให้ดูนิดนึง ปึ๊บระวังรถนะพี่ก้องปึ๊บ คันนี้เราใส่ fuse hub เดี๋ยวดู fuse hub ก่อนเดี๋ยวลืมลืมทุกทีเลยพี่ก้อง เราใส่ fuse hub ให้เรียบร้อย นี่ครับ อ่าต่อสายเดินระบบถามว่า fuse hub มีประโยชน์อย่างไรนะครับต่อไปนี้เราไม่ต้องเอาทุกอย่างที่มันเป็นอุปกรณ์ไฟ แล้วก็เอาขั้วบวกขั้วลบไปใส่พึ่งพาไว้ที่แบตเตอรี่นะครับจนทำให้เราไม่มีที่จะวางไอ้ขั้วบวกขั้วลบนะครับหนาขึ้นเรื่อยๆจนน็อตต้องเปลี่ยนแล้วน็อตมันหนาขึ้นแล้วก็อันตรายนะครับการที่เรามีฟิวส์ฮับอยู่ตรงนี้เนี่ยมันช่วยเรื่องของอ่าการดูแลรักษาด้วยนะครับถ้าบังเอิญว่าอุปกรณ์ไหนที่เราต่อเข้าไปแล้วมันมีการที่เรียกว่าฟิวส์ขาดเราก็มาดูที่ฟิวส์ตัวนี้ก่อนได้เลยซึ่งเราติดสติ๊กเกอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วว่าอุปกรณ์นั้นคืออะไรไม่ต้องนั่งเดากันนะครับในส่วนของตัวอุปกรณ์เราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแบบมาตรฐานแบบนี้เลย นี่ฮะอ่า วางระบบให้เรียบร้อยฟึบ อ่ะเรามาดูเรื่องของ สวิตช์ ดูเรื่องของแสงนะครับ ชึบ ตัวโคมนะครับ อ่าตัวโคมชุดนี้เนี่ยเขาจะมาเป็นโคมเดียวในโคมเดียวเนี่ยจะเป็นแสงเหลืองและแสงขาวมาในโคมเดียวกันเลยนะครับ เปิดครับ
พี่โดมมาแป๊บหนึ่ง อ่าอธิบายไฟ
อ่ะก็คิดถึงไหนละอ่ะโอเคชุดแสงไฟนะครับไฟเขาเนี่ยมาจะมาเพราะเอ่อเป็นในโคมเดียวเนี่ยจะเป็นแสงขาวและแสงเหลืองในตัวนะครับเปิดโหมด standby จะเป็นแสงขาวแบบนี้ครับ นี่ฮะ แล้วก็เปลี่ยนโหมดมาดูมาดูที่สวิตช์ครับพี่ก้อง จะมีโหมดนะครับตัวคำว่า M นะครับผมเปลี่ยนโหมดกดหนึ่งครั้งครับปึ๊บ อ่าถ้าดูแสงด้านหน้าเห็นไหมเห็นแสงไหมจะเป็นแสงเหลืองนะครับ เป็นแสงเหลืองนะกดโหมดอีกครั้งหนึ่งครับปึ๊บ จะเป็นแสงขาวเหลืองอ่าเราดูด้านหน้าครับ จะเห็นว่าข้างบนเนี่ยเขาเป็นแสงขาวข้างล่างเป็นแสงเหลืองเห็นไหม อ่าอาจจะไม่ชัดก้มต่ำลงเลยพี่พี่ก็ มองต่ำ ปึ๊บ นี่ โอเค อ่าเปิดดูอีกทีนะเปิดโหมดนะครับวนครับโหมดจะเป็นโหมดวนนะ อ่า ขาว ขาวเหลือง อ่าเหลืองอย่างเดียว แล้วก็ขาวเหลืองโอเค เออปิดครับ นะครับปิดก็คือใช้สวิตช์ on off นั่นเอง ก็ถือว่าพรีเมียมแล้วก็ดูดีมีอ่าตระกูลเลยทีเดียวแน่นอนครับเมื่อติดตั้งเดินระบบไฟแล้วเนี่ยไหนๆทำแล้วนะครับลูกค้าสั่งติดตั้งชุดที่ชาร์จ ยู เอส บี เพิ่มเติมตัวนี้เป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ถือว่าเป็น วัสดุเนื้องานของเขาถือว่าพรีเมียมเลยทีเดียวแล้วก็หนา นะครับกันน้ำนี่อย่างดีเขาก็จะให้ตัว จุกปิดกันน้ำแบบด้านนอกครอบนอกมาให้แบบนี้นะครับในขณะเดียวกันก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็ตัวชาร์จ ยู เอส บี สอง พอร์ต สามจุดศูนย์ นะแล้วก็ support fast charge นะครับเป็น ยู เอส บี ยังไม่ได้เป็น Type C นะครับ อ่าวางอยู่บนตัวบาร์นะครับเราทำบาร์ให้เรียบร้อยอ่าข้างนี้ลูกค้าตั้งใจที่จะอ่าใส่เรื่องของ
กล้อง GoPro
อ่ากล้อง GoPro นะครับอ่ะสำหรับตัวที่ชาร์จ ยู เอส บี เนี่ยเราต่อเข้าระบบ เอ ซี ซี ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแม้ว่าเราจะลืมเปิดเราจะลืมปิดสวิตช์ที่ตัว ยู เอส บี ก็ตามแต่เมื่อเราดับสวิตช์เครื่องยนต์นะครับไฟก็จะตัดให้ด้วยป้องกันแล้วก็ช่วย save แบตเตอรี่ของเรานั่นเอง ปึ๊บ โอเค สนนราคานะครับ ชุดนี้ทั้งเซ็ตนะครับ ที่จะใส่ไปให้ลูกค้าเป็นชุดรับขวัญเซ็ตนี้นะครับ <laughs> เดิน อ่าอะไรหลายสายสายสัญญาณของใครก็ช่วยมาดูหน้าร้าน Touring Edition นิดนึงครับ มันขาดลงมา เข้าใจว่าน่าจะมีรถเกี่ยวอ่าไหนๆประชาสัมพันธ์ไปเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับ เดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันทีวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ